เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วแล้ว
ตอนนี้มาอยู่ที่ Top 10 Garage ครับ 0804804111 แล้วก็อีกเบอร์ 0804804333 เวอร์ไวแวะ
เว็บ
เนี่ยมึงก็ไม่แก้หน่อย
กำลังเศร้าอยู่พี่โก้
Top10garage.com ไม่ต้องเศร้าเรื่องแค่นี้มันผ่านไปเราโตแล้วรถสวยคุณภาพดีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมการันตี QA QC ที่มีใบประกอบวิชาชีพรับรองร้องไห้ไหมโตแล้วต้องเข้มแข็งเรื่องบางเรื่องมันผิดพลาดอะไรไปมันไม่มีปัญหาหรอกพี่ท็อปขอกุญแจห้องนี้หน่อยวะ
เนี่ย
หลวงพ่อใหญ่วะ หลวงพ่อแม่งเข้าลืบเลย เฮ้ยแต่ตัวนี้ดีแล้วจะได้ไม่โป๊ใช่จะได้ไม่โป๊ไม่อะไรกรอบไว้งี้กรอบไว้งี้
เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค เนี่ยค่ะเขาบอกว่าไม่พี่โก้บอกว่ามันจะได้ไม่โป๊
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เอามองกล้องพี่มันเหมือน
ไม่มีอะไรหรอก
แต่เดี๋ยวพี่เล่นเลยอะ พี่ปิดไว้ปิดไว้ไม่ได้
มึงปิดไว้โอ้โห
ไม่รู้กูหันไปพี่ท็อปก็บอกรถไม่เงากูจะเอาภาพเช็ค
พี่เป็นเสื้อเนาะ
เหรอ
เอาเปิดรายการดีๆ
เปิดแล้วนี่ไงพี่ท็อปเรียนเชิญครับรายการเราอินดี้ครับ
เอาเปิดแล้วเหรอ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงกลางครับพี่ท็อปตรงกลางครับตรงกลางครับ
สวัสดีพี่ท็อป
สวัสดีครับ
ตรง
ค่ะ
ครับ
กลางพี่ท็อปครับเหมือนเดิมวันนี้
ค่ะ
พบกับพี่ท็อปอีกแล้วครับกับสิ่งดีๆที่จะมอบให้ท่านสำหรับท่านที่ยังหารถมือสอง
ครับ
สภาพสวยๆสภาพดีๆแบบว่าซื้อไปไม่ต้องซ่อมซื้อไปขี่ได้เลยอีกหนึ่งคันวันนี้ครับเอาใจวัยรุ่นหน่อยวัยรุ่น push start
อ่า
ต้องใช้ว่าวัยรุ่น push start ไอ้เฮียนี่เขาขิงผม
โอเค
Honda FC
ครับผม
คันนี้ detail เป็นไงครับพี่ท็อปเล่าให้ผมฟังหน่อย
ค่ะ
รถมือเดียว
เดิมๆไม่แก๊ส
1,500เทอร์โบสีดำ
ถ้าเป็นเทอร์โบซีวิกมันจะเป็นตัวท็อป
ครับผม
เหมือนรถคุณพิเชษไกรทองแต่คุณพิเชษก็เป็น
อ่า
FK
คันสีแดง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 อ่ะนะแดงแดงนะอ๋อ
ก็ท้ายลาด ไอ้สีแดงๆอ่ะ ไอ้ที่โดนบิดอ่ะ1.8 ล้านแล้วก็ไม่ซื้อ
อ๋อ ใช่
ถ้าเซฟิโลยุคผมนี่เขาเรียกว่ารถซิ่งแห่งชาติ
อ่า
อ่า
แต่ปัจจุบันต้องนี่
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
รถซิ่งแห่งชาติ1,500แต่งนิดแต่งหน่อยวิ่งเป็นจรวดเลย
ใช่
ตัวท็อปสีเทา
หรือ remap ทะลุ200ม้า
โอ้
ใช่
อ่ามัน
ทะลุ200ม้าเหมือนรถ
ง่ายมากเลย
ของบางคนสีแดงก็ทะลุ200ม้า
ทะลุเหรอคะ
แต่โดนอีโวสวนกระเด้ง
โอ้โห
อ๋อ
โดนอีโวสวน
อีโวกี่ม้าบอกเข้าไปดิ
500เฮ้ยดูภายในก่อน
ค่ะ
ผมพี่ท็อปพูดมันก็ต้องเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งข้างในสวยนะ
สวย
ผมชอบสีเทา ดีดูดีกว่าสีแดงอ่ะเฮ้ยเบาะยังคนใช้น้อยนะเนี่ย
คันนี้วิ่งมาแสนต้นๆจริงแต่ว่าดูแลมาดีแล้วก็ทุกครั้งที่เข้า
ค่ะ
service มีใบเสร็จมาให้ทุกครั้งเลย
นี่ยังเก็บใบเสร็จไว้อยู่หมายความว่าคนที่ซื้อรถคันนี้ต่อไปสามารถดูใบเสร็จได้เลยทำอะไรไปบ้างซ่อมอะไรไปบ้างดูแลอะไรไปบ้าง
ผม
scuff plate ยังไม่แก่เลยอ่ะนี่เขาไปเปลี่ยนยางเติมลมยางไนโตรเจนด้วยนะ นี่เติมเมื่อวันที่5เดือน1ปี64มกราเนี่ย
เพิ่งเติม
โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบยางใหม่กิ๊บไม่ต้องพูดถึงงานแล้วยางดีด้วยมิชลินด้วยดูด้านท้ายนะข้างในลึกป่ะเอ็นเตอร์ลองเข้าไปดูดิว่าข้างในมัน ตรงๆดิตรงๆมาละ
ทำไมหนูต้องดูขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรงๆดูข้างในเลยมันมีเหล็กอะไรอยู่ข้างใน
ทำไมพี่หนูต้องดู หนู ต้องดูด้วยเหรอ
ต้องดูแอนต้องดู ได้ลมใช่ไหม
หนูกลัวมากเลย
ได้ลมใช่ไหมเวลาก้ม
ไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้
ได้เหรอใต้ดูด้านใต้
อ่ากริป
ไม่เคยใช้ว่ะ
ค่ะ
ไม่เคยยุ่ง ไม่เคยโดน
ไม่เคยโดน
ไม่เคยโดนแห้งๆเดิมๆไม่
ไม่เคยโดนเลย
ใครพูดถึงรถ
พูดถึงรถไง
โอ้แต่ถ้ามึงไม่เหลือ มึงไม่เหลือไปดูสวยสวยนะ
สวยไหมคะ
ผมว่าสวย
สวยเนาะ
ใช่ น้องสาวผมก็สวยน้องสาวผมก็สวยต้องชมบ้างตัวรวมโอเคดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่ารอบมาร์คเมอร์เขากิฟหมดเลยนะไม่มีรอยเลยนะ
ไม่แกะ
ชีวิต
น็อตไม่ขยับ
ไม่เคยขยับเลยโช้คก็เดิม
เดิมครับ
เนี่ยมาร์กอยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบ
เครื่องแห้งๆ ไม่หยดไม่เยิ้ม
แบตก็ตาฟ้าเชียสวยงามต้องเช็คให้ท่านผู้ชมด้วยซื้อไปต้องเอาไปใช้เลยท็อป 10 เขาตายนี้อยู่แล้วแล้วในสวยหมดนะครับรถตัวถังก็เรียกได้ว่าการันตีว่า
จัดให้ครับ
100% คงไม่ได้เนาะเพราะมันรถมือสอง
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้า 100% ต้องรถป้ายแดงเอาว่าคันนี้สักประมาณ
อ่ะ
95% มีริ้วรอยบ้างพี่ท็อปใช่ไหมการใช้งานโดนเศษหินโดนแมลงโดนนู่นโดนนี่ก็มีริ้วรอยบ้างก็ต้องย้ำอีกครั้งนะเวลาผมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์คือรถอย่างนี้มันก็ต้องมีกันบ้าง
ใช่ใช่ ครับ อ่าฮะ
อย่างผมวันนี้ ผมขับรีโวผมยังไปถอยชนกระถางต้นไม้เลยมันก็ต้องเอาไปซ่อมสี
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
แต่บางทีพอซ่อมเนี่ยมันไม่ได้ซ่อมแค่จุดเดียวนี่มันซ่อมไม่ได้นี่ไม่ใช่เอากระป๋องมาแล้วก็ปึ๊ดแล้วมันไม่ได้นี่มันซ่อมมันก็ต้องซ่อมทั้งแถว
อ่า
ค่ะ
ใช่ครับ
พอมันซ่อมทั้งแถวมันก็จะมีสีเพี้ยนกันนิดนึงต้องเข้าใจนิดนึงอย่างชิ้นอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่เราดูกันตรงนี้ใช่ไหมพี่ท็อป
อ่าใช่ดูหลักๆ
ใช่
เนี่ยเราดู
หลักใหญ่ใจความครับผม
ใจความมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ใช่
ใจความมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเจ้าของขับไป
ครับผม
ชนอะไรสักอย่างหนึ่งไฟแตกอย่างเดียว
อ่า
ครับ
แล้วเขาขันเพื่อเปลี่ยนไฟ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ไปตีว่าเขาชนอันนี้ก็โหดไป
ครับผม อันเนี้ยผมจะไม่เก็บสีติปุ๊บไม่ happy เดี๋ยวจัดให้
อ่า
ครับ
ผมกล้าพูดเดี๋ยวพี่ท็อปต้องจัดการให้แน่เพราะยังไงออกไปเสน่ห์รถมันไม่ได้
แน่นอนครับ ถูกต้องครับ
เส้นสายมันไม่ดีอันนี้เก็บให้แต่ให้เห็นว่ามันมาแบบนี้
ใช่ครับ
ซื้อเขามาเพื่อมาขายทำกำไรมันเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นท่านดูโดยรวม
ครับ
อยากให้เราเก็บตรงไหนเราจัดการให้แต่อย่าต่อกันเยอะให้เหลือช่องว่างให้เราได้หายใจบ้างคันนี้ราคา
ครับ ใช่ครับ 758000
ก็ถือว่าโอเคนะแล้วยังใช้ได้อีกนานกับ Civic โฉมนี้เพราะถ้าเกิดนับถึงเวลานี้มันคือโฉมล่าสุด
ใช่ครับ
ล่าสุดใช่
ถูกต้องครับ
มันคือโฉมล่าสุดโอเคล่ะอีกไม่นานนี้ตัวใหม่จะเปิดแต่เปิดไม่ได้เปิดที่ไทยด้วยนะกว่าจะมาไทยผมว่าแล้วช่วงเศรษฐกิจไทยเป็นแบบนี้เป็นปียังมีอายุการใช้ได้อีกเป็นปีผมเห็นภาพแล้วไม่ได้โฉบเฉี่ยวเหมือนตัวนี้ Civic กลับไปเป็นมาตรฐานเดิมคือเป็นรถ Luxury ละไม่เป็นสปอร์ตละกลับไปเป็นเหมือน
ครับ ครับ
Civic FB กลายเป็นเหมือนอารมณ์แบบ
ครับครับ
Luxury เพราะฉะนั้น
ครับ
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นในตำนาน
ครับผม
ซึ่งท่านควรจะต้องเก็บไว้
อ่า
แล้วรถมันวิ่งดีจริงๆนะประหยัดน้ำมันแล้วไม่จุกจิกเรื่องเกียร์ราคานี้ผ่อนได้สูงสุด
ครับ 7 ปีครับ 84 งวดอยู่ที่ 12,000 บาท
ดาวกี่เปอร์เซ็นต์ดาวศูนย์
ใช่ครับ
ถ้าเครดิตดี
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าอยากได้เงินกลับบ้านนะ คันนี้จัดได้ถึง 800,000
ประกันแถมไหม
จัดโอน ภาษีพรบอากรสแตมป์น้ำมันนะครับ แล้วก็ถ้าฟิล์มไม่โอเคก็เปลี่ยนให้นะครับ
เปลี่ยนให้
แต่ว่าประกันเนี่ยนะครับ พอเราจัดไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะบังคับทำอยู่แล้ว 1 ปี
ปีแรกจัดชั้นหนึ่งไปเลยกัดฟันหน่อย
ครับ
เวลาท่านไปมังสีโส
อ่า
อ่าฮะ
ท่านก็แค่
ใช่
ครับ
ต่ำที่สุดในชีวิตถ้าเกิดท่านขับรถใหม่ๆแบบนี้ผมว่าติด2พลัสไว้กำลังสวยซ่อมเขาเต็มที่ในวงเงินแบบนี้แล้วก็ซ่อมเรา
น่าจะหมด
ทำเรา
ในวงเงินเท่านี้
ใช่ใช่
ถ้ามันเกินกว่าวงเงินเราก็ advance เงินสดไปนิดหน่อยทั้งหมดทั้งปวงนี้พี่ท็อปจัดการให้และใครที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าโทรซื้อกลางอากาศออนไลน์สไลด์ไปส่งท่านถึงหน้าบ้าน
แน่นอนครับ
แล้วโควิดตอนนี้ถ้าอาจจะกลัวกันที่นี่เขาอบโอโซนให้เลย
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ฆ่าเชื้อไวรัสสะอาดท่านขึ้นไปหอมฟุ้งทั้งคันรถทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่พี่ท็อปพูดมานี่คือสิ่งที่พี่ท็อปแล้วก็ทีมงาน Top 10 มอบให้แต่ทั้งหมด
ครับ
ถ้าท่านจะซื้อคันนี้กลางอากาศเดี๋ยวผมกับแอนเตอร์และพี่เชษ
ค่ะ
จะเอาไปทดสอบวนดู
ครับ
ใช่
ได้ครับ
ว่ามันมีอะไรต้องเก็บไหมผมจะเป็นตัวแทนท่านผู้ชมสำหรับคนที่อยากได้คันนี้
ครับ
ผมมาเพื่อติ
ครับ
นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าท่านรับได้ติดต่อ Top 10 ขออนุญาตไปลองนะฮะ
มาเลย ค่ะ
ได้ครับรบกวน
ขอบคุณครับพี่ท็อป
ขอบคุณพี่ท็อปอ่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เข็มขัดนิรภัยก่อนแน่นอนใครที่ยังไม่เคยใช้ Civic นะครับมันก็เป็น Civic ที่ให้ทุกอย่างมาครบกับท่านหมดแล้วบลูทูธเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
นี่มีตัว RS เนี่ยเห็นไหม
เป็นตัว RS แล้วตัวท็อปดิ
อังไม่ต้องยอมต้องยอมเขาจริงๆนะเรื่องเนี้ย
ใช่
ตัวท็อปดิ
อุ๊ยราคาไม่แพงนะเนี่ย
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ก็เป็นอะไรที่ Honda ประเทศไทยจัดหนักจัดเต็มมาให้น้ำมันมี
นี่ นี่นะ
ติดเบรกมือ
ถ้าผู้ชายขับแบบนี้นะซีวิกตัวนี้นะกับขับอะไรนะ
ยังไง
หัวเดียวที่เป็น อะไรนะ
อ๋อ สี่ขอเหรอ
เราก็ต้องกระโดดขึ้นคันนี้แหละไม่ปกติอยู่แล้ว
เอาเหรอ
มึงไม่เข้าใจคำว่าแหนบสะดุ้งหรอ
แหนบสะดุ้ง
แหนกสะดุ้งพุงสถาน
มึงนั่งไว้เนี่ยมึงก็ได้บริหาร
นี่
ยังไงพี่มันก็จะบริหารใช่ไหม
ได้บริหารกันไปเฮ้ยโชคดีโชคดี
ค่ะ ไปด้านนอกวันหน้าวันนี้ออกไกล เป็น ไงพี่โก้เป็นไง
paddle shift ใช้ได้อยู่
อ่า
เบรกไม่มีเสียงนะผมว่าโอเคในระบบช่วงล่างระบบอัตราเร่งนะแอนเตอร์ท่านผู้ชมไม่มีตรงไหนที่
ค่ะ
จะต้องเตี่ยหัวเกียร์มันก็เป็นรอยมันก็เริ่มปกติเพราะคนมันก็ต้องจับหัวเกียร์เดินหน้ากันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่
คนนี้ชอบแต่งหน้าเพราะเป็นรอยเปิดกระจกบ่อยมาก
แสดงว่าต้องเป็นผู้หญิงแน่เลย
ผู้หญิงใช้คันนี้ผู้หญิงใช้แน่นอน
ผู้หญิงใช้
ดูจากโซ่ทรงองค์เอวิทยุไม่ค่อยเปิดบ่อยแต่ใช้
เป็นไงคะ เดี๋ยว
Cruise Control บ่อย
แสดงว่าขับทางไกล
ทำไมคะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอ
มันจะมีรอยด่างๆแต่ว่ารถคันนี้เจ๊เขาเนี่ย
อ
ใช้ระบบเป็นเหมือนกันนะใช้คุ้มนะ
อ่า
ใช้ Cruise Control นะเราจะไปโหมด S กันดูไหม ไปกันแบบคันน้องให้ท่านวัยรุ่นนะ
ติดไหมก็ติดไหม
โอเค
คันเร่งเป็นไงคะ
Engine Brake คือ Honda รุ่นนี้ดีทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ถ้าในส่วนตัวผมนะผมไม่ชอบอย่างหนึ่งแอน
อ่ะ ทำไมคะพี่โอ
ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งตอนที่เวลาเหยียบคันเร่งอ่ะผมว่าเช่เคยเจอคือแบบเราขับปื๊ดเรายกคันเร่งเพื่อจะแตะเบรกแทนที่ยกคันเร่งมันจะฮือลงถูกไหม
อ่าใช่
มันกลายเป็นฮืออีกทีหนึ่งอ่ะทุกอย่างโอเคด้านหลังเป็นไงบ้างแอนเตอร์
นิ่มค่ะไม่รู้สึกสะเทือนเลย
เบาะเบอร์แผงประตูสวย
สวยค่ะทุกอย่างสวยเลยแบบว่า
130,000 กิโลแอนเตอร์
แต่ให้ผมเดานะราคาเนี้ยอยู่ไม่นานก็
ไม่นาน
ไม่นานหรอก
ไม่นานไม่นาน
ต้องรีบโทรมาไวๆนะคะถ้าสนใจท่านถ้าคิดว่าแบบเฮ้ยชอบรุ่นนี้จริงๆโทรมาเลย
คือผมพยายามจะหาที่ติมันอยู่อะฟิล์มก็ดีแล้วฟิล์มยี่ห้อดีด้วยนะมีที่เก็บก็คือกันชนหน้าใช่ไหมไอ้กระจังหน้าที่มันปิ้นออกมาผมว่าเจ๊เขาคงไปแปะอะไรมาคันนี้ดีครับเอาว่าประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวไปดูคันต่อไปของ
นิดนึงใช่กระจังหน้า
Top 10 Garage กันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ